And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Color
Color Block
Block เย้ เรามาเล่นบล็อกสีกันอีกแล้วเหรอพี่เอก
เออ แต่มันเป็นบล็อกสีแบบวิ่งขึ้นนะครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่เราต้องเราต้องอยู่ตามสีเราต้องนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย pink เหรอเอ้ย่ หูตก เฮ้ย pink อันไหนอ่ะ เฮ้ยแล้วทำไม
ดูมันมีมันมีสีบอกข้างบนเห็นเปล่า
อ๋อมีสีบอกข้างบนเหรอ blue เหรอเดี๋ยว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 
ใช่ เอ้ย นี่มัน black นี่นะ
black หรือ blue dark blue เหรอ
ใช่ เราก็จะได้เลื่อนชั้นขึ้นทีละชั้นนะ ถ้าเรากระโดดไปถูกอันน่ะ ไม่ตกอ่ะ
ได้เลื่อนชั้นเหรอ เลื่อนยังไงเนี่ย
คือถ้าเราไม่ตกอ่ะ มันก็จะดันบล็อกขึ้นไปทีละชั้น
อ๋อ มันจะดันบล็อกให้เราทีละชั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค ตอนนี้เราอยู่อันไหนแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ red
อุ้ยอันนี้เหรออันนี้เหรอ
red พี่เอก
red อันนี้เหรอ ไม่ใช่แล้วว่ะ
พี่เอกเอา red นี้แล้วกัน
เฮ้ย
เอาใกล้ๆนี่แหละ
เฮ้ยเปียกมันเลื่อนแปลกๆอ่ะ พี่ฝนเริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะ พี่ฝนเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เลื่อนเร็วมากเลย พี่เอกหาสีน้ำตาลไม่เจอ โอ้โห โอ้โหลงยาว
นี่ไง นี่ไงสีน้ำตาลพี่ฝนเจอแล้ว แล้วเราแล้วเราจะลงยังไงอ่ะ จะขึ้นยังไงอ่ะ เริ่มไม่เข้าใจแล้วเนี่ย
ก็กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ ใครไปถึงชั้นบนชนะ
ฮึบ
โอ้โห ไม่ทันน่ะ
ใครไปถึงชั้นบนชนะเหรอ เอ้า เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนมีพี่น้องอีกแล้ว <laughs> พี่ฝนมีพี่น้องอีกแล้ว <laughs> นี่นี่นี่อันนี้สีม่วง
เฮ้ย สีม่วงเอาอันนี้ดีกว่า
โอ้ my god หุยมันสูงมากเลยอ่ะ
อือหือ
เออมันสูงมากเลยอ่ะ คราวนี้สีอะไรอะเนี่ย
สีขาว
สีขาวเหรอ
เอาขาวนี่แหละ
ขาวอันนี้เหรอ เฮ้ย มันใช่ขาวเหรอ
ใช่ มันเกือบขาวอ่ะ
มันหม่นหม่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ พี่ฝนตอนนี้เขามีสีเขียวแล้วล่ะ สีเขียวอันนี้
โอเค
โอ
เอาตรงนี้แล้วกัน
้
ขึ้นได้เหมือนกัน
โหจอร์จสีเหมือนนายเลยอ่ะ
เอาเพื่อนหล่นลงไปแล้ว
พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่เอกอยู่ชั้นที่หก ขึ้นชั้นที่เจ็ดอยู่เนี่ย ฮึบ
ขึ้นชั้นที่เจ็ดแล้วเหรอ
โอ้ สีชมพู โอ
เออ อยู่นี่ อยู่นี่
้
อยู่นี่ พี่ฝนชั้นไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
เอ้า
หมดรอบโอ้
ชนะแล้วเหรอ
ใครชนะเนี่ย
เฮ้ยชนะแล้วเหรอ จริงดิ
โอ้
โห
สีสันสดใสดีไหม
เฮ้ย โห พี่เอกวันนี้
พี่เอกจะบอกว่า หมดนี่คือเพื่อนเรา
โห เยอะมากเลยอะ
โอ
ก็สวัสดีทุก้คนด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาเล่นด้วยกันในวันนี้จ้า
คนเยอะมากเลย
เยอะมากอะ
โอ
โห เยอะมากๆจริงๆ
้
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะ ที่เป็นแบบเพื่อนเรามาตลอดนะคะ เนี่ยแล้วก็คอยสนับสนุนพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
<laughs> เยอะมากเลยอะอะโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นด่านต่อไปกันดีกว่า
ใช่ อีกสามวิ อีกสามวิ
สามวิเหรอโอ
มาแล้ว
เค
มาแล้ว มาแล้ว
ไปเลยยูฮู
อู้ โอเค สตาร์ทแล้ว
เดี๋ยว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 สีอะไรอะสีอะไรอะ
สีสีแดง สีแดงนี้ใช่ไหม อ่า
แดงนี้เออแดงนี้แดงนี้แดงนี้ใช่ใช่เอาขึ้นไปแล้วเหรอ
มันมีแบบ ใช่ พี่เอกขึ้นมาแล้ว
ทำไมขึ้นไปเร็วจังเลยอะ
พี่เอกไว พี่เอกไว
โอ้มันต้องกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆอะ
ใช่
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังไปสีอะไรสีอะไรสีอะไร
รอทำไม เราแข่งกัน
แข่งกันเหรอ
สีฟ้า
นี่สีฟ้านี้ ฮึบ ฮึบฟ้านี้มาแล้วโอ้ยขึ้นไปแล้วเหรอโหไม่พี่เอกเร็วจังเลยอะ
เอ้ยถูกด้วย เพื่อนเร็วกว่าพี่เอกอีกเพื่อนไปถึงไหนแล้วไม่รู้
เดี๋ยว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 ต้องรีบต้องรีบต้องรีบสีขาวไหนอะขาวไหน
สีขาว พี่เอกเอาขาวล่างนี่แหละ
เฮ้ยยังไม่ถึง โอ้โห
เอ้า ทำไมพี่เอกตกลงไปชั้นล่างเลยอะ
ตกเลยอะตกยาวเลยอะ
โอ้เหลืองนี่ก็ได้เอาเหลืองเหลือง
เหลืองนี้ก่อนเหลืองนี้ก่อนโหหมดเวลาแล้วอะ โหตกยาวเลยอะโอเคโอเคโอเคเอาใหม่รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
เพื่อนเยอะมากเลยนะ
รีบขึ้น สามสองไม่ทันแล้ว
นี่สีเขียว
ไม่ทันไม่ทันแล้วเพื่อนเฮ้ยอุ้ยเพื่อนมีปีกด้วยอะดูดิเฮ้ยเลสแล้วอะเลสแล้วอะสามสองอุ้ยขึ้นไปแล้วอะเพื่อนไปขึ้นไปแล้วโอ้โห
เพื่อนมีปีกด้วยเหรอ สาม สองหนึ่ง ฮึบโอ้โหเกือบไป
โห
โอ้โห
ดีนะเอาวันนี้
เฮ้ยพี่เอกกำลังกำลังขึ้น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 
ไปแล้ว สี่สามสองไม่ทันอึด
เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละโอ้เกือบไป
โอ้ยโหเกือบไปเลยอะรีบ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 ขึ้นเร็ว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 
สีอะไรอะมาเจนต้ามาเจนต้าสีนี้ป่ะ
อุ้ยสีอะไรอะ เฮ้ยอันไหนอะอ้า
เอ้ยถูกด้วย อ้าวเป็นไงอะพี่ฝนหล่นเนาะ
หล่น
สีขาว
หล่นยาวเลยอะ
ขาวเนี่ยอันนี้ไหม
โห
ใช่นี้ไหม
หล่นยาว
ใช่
อุ้ยขึ้นกันไปแล้วอะ
เฮ้ยพี่เอกมาถึงชั้นที่สิบแล้วเฮ้ย
โอ้ยพี่ฝนไม่ไม่ทันแน่เลยอะสีขาวไหนเนี่ยสามสองหู เดี๋ยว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 จอร์ด
เราเราเรามาถึงชั้นที่สิบแล้วแบบ
อุ้ยขึ้นไปแล้วเหรอ
เออมันเหมือนมีที่พักให้นะ
อุ้ยโหยไม่ทันแล้วว่ะ สองสองอึ๊บชึบนี่
เฮ้ยคราวนี้พี่เอกชนะได้ไงเนี่ย
อุ้ยชั้นที่ห้าเองเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้น
ตามมาเร็ว
อะไรอะสีเหลืองเหรอเหลืองนี่เหลือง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 
สีเหลืองสีเหลือง โอ้ยเอาอันใกล้ก่อนแหละตอนเนี้ย
โอ๊ย เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอเคทุกคนเข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจเกมแล้วจึ๊บจึ๊บ
หนึ่งศูนย์โอ้
จึ๊บ นี่ไปแปดแล้วแปด
เกือบไป
แปดแล้วทุกคน สู้ๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โอ้ ไม่มีใครยอมใครเลยนะตรงเนี้ย
พับพ่อพับพ่อพับพ่อปุ๊บ
purple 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 เฮ้ยหล่นโอ้โห
นี่ เอ้ย
โอ้พี่เอกหล่นมาอยู่สิบสองเลย
โอ้ มาทีหลังดังกว่ามาทีหลังดังกว่า
กรีนใช่ไหมอันนี้สินะ
ใช่แล้วใช่แล้ว มาทีหลังดังกว่าเฮ้ยเราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อนขาวขาว
ไว้สีขาว
แล้วโอ้ยพี่เอกอุ้ยโหมือหล่นมือลั่น
มือลั่น
ไอ้มือ มือลั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคสี blue blue เอาตรงนี้แหละ
บลูบลูอุ้ยมือมันลั่นเหรอเมื่อกี้
อยู่แถวนี้ไปก่อน
โห หมุนเมาส์ไม่ทัน orange เหรอ
สีน้ำตาลน้ำตาลเหรอ
orange เหรอ
orange นี่เหรอ
ใช่ไหมเฮ้ยใช่โห
เฮ้ยใช่ด้วยโอ้โหมันเหมือนมันคนละสีกันนะ
โห นิดเดียวนิดเดียว โหเมื่อกี้แบบมือมันลั่นน่ะ
เพียกตาลายแล้วอะ อันนี้ป่ะ
โอ้ย
เฮ้ยยังถูกอยู่ยังถูก
โอ้ยเท่าไหร่แล้วนะนะ
จะถึงแล้ว
เฮ้ยโอ้โหอย่าอย่าพึ่ง
จะถึงชั้นที่ยี่สิบแล้วเฮ้ย
ยี่สิบแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหเกือบไม่ทัน
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยอ้ย่า
โอ ยยังมากันได้อยู่
โหเดี๋ยวไม่เก่งกันจัง
ยังมากันได้อยู่
เมื่อกี้พี่ฝนมือลั่นมือลั่นทุกคน ไม่ไม่ทันแล้วอ่ะอันเนี้ยอันนี้
อันนี้ไหม เอ้ยหล่นโอ้โห
เย้
ชั้นไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้ เย้เย้ เย้เย้อุ้ย
เดี๋ยว
ฮึบ
โหพี่เอกอยู่ชั้นสิบเลยอะ
ฮึบ นี่โอ้นี่นี่นี่โอ้
ไม่ได้แหละ
พวกเรามาช้าแต่เราชัวร์นะพี่ฝนนะใช่ใช่แล้วจอร์จแต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มไม่ชัวร์แล้วอะฉันเริ่ม
นี่ โอ้โห teleport ไม่ได้อะ
ตาบอดสี ฉันเริ่มตาบอดสีฉันเริ่มตาบอดสีแล้วจอร์จฉันยี่สิบแล้วจอร์จ
อ้าวนี่พี่ฝนเนาะ ไม่ใช่พี่ฝนนี่นะ
ฉันเริ่มตาบอดสีแล้วจอร์จ
อ้าว
อึบ
คานาโอะหนึ่งสอง
นี่ นี่
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
โอ้พี่เอกลงมาอยู่ชั้นสิบเลยดูดิ
นี่ นี่ฉันเริ่มตาบอดสี
มาแล้วโอ
นี่
้
เฮ้ย teleport winner ได้ด้วยเหรอ
ทำไมพี่ฝนหลายคนจัง
คืออะไรอะ teleport winner คืออะไรอะ
teleport ได้เป็นผู้ชนะ
teleport ไปเป็นผู้ชนะเหรอ
เฮ้ยหล่นโอ้โห
คืออะไรอะเราสามารถกระโดดได้เหรอ
ใช
ไปเป็นผู้ช่นะเหรอ ไปเป็นผู้ชนะเหรอ
เสียตังค์
เอาเสียตังค์เหรอ โอ้โห อุตส่าห์กระโดดลงมา
เอ้ยโอ้โหตอนนี้เลยหล่นมาชั้นแปดเลย
โหอุตส่าห์กระโดดลงมาโธ่
โห พี่เอกละโมบโลภมากไปหน่อย
โถเอ้ย เราอุตส่าห์กระโดดลงมา
ฮึบ
เอ้ยยังขึ้นได้อยู่
เอ้า โหพี่เอกลงมาชั้นสี่แน่
โอ้ยอุตส่าห์กระโดดลงมาเมื่อกี้นึกว่าแบบ
อะไรกันเนี่ย
นึกว่าแบบ
สี yellow อึ๊บ
ชนะเลย โหเสียดาย โอ้ยเสียดาย
ไม่ได้ละ
เดี๋ยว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  สีขาวเหรอโอ้
สีขาวมา
my god สีขาวไม่มีสีขาวฮึบโอ้โหยังดี
โอ้ต้องใจเย็นๆ
โอ้ยังดียังดียังดีหล่นมาตรงนี้
ต้องใจเย็นๆเลยตอนนี้นะถ้าเราใจร้อนเราจะตก
โอ้โหโอ้โห ขาวไม่มีอ่ะเมื่อกี้ โอเคมีใครอยู่ข้างบนไหมโอ้มีเพื่อนอยู่ข้างบนแล้วอะ เมื่อกี้พี่ฝนไม่น่ากระโดดลงมาเลยอะจอร์จฉันคิดว่าแบบฉัน
โอ้
teleport ไปแล้วแบบฉันชนะเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่ฝนนี่เราก็เขาก็เสียตังค์กันทั้งนั้นแหละ
อืม
โอเคโอเคโอเคกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปสีอะไรเนี่ยสีอะไร red ฮึบ
สีนี้ใช่ไหม
อุ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยทำไมมันยาวไกลขนาดนี้
เอ้า พี่เอกว่าคนอื่นเขาก็ตกเหมือนกันนะพิงค์คือสีชมพูที่อ่อนๆโอเค
ทำไมมันยาวไกลขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
พี่เอกกำลังขึ้นมาแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันยาวไกลมากเลย
dark blue อันนี้นะ
dark blue เนี่ย dark blue พี่ฝนเท่าไหร่แล้วอะตอนนี้ยี่สิบหกแล้วพี่เอก
ทำไมพี่ฝนไปเร็วกว่าพี่เอกแล้วล่ะ
โหจริงๆมันไปเร็วมากกว่านี้เมื่อกี้พี่ฝนละโมบโลภมากหรือว่าแบบเข้ามาชนะ win เลยอย่างเงี้ย
โกงอ่ะ
ลงมา teleport เอาไม่ใช่ ฮึบ เฮ้ยมาเจนต้าอันนี้เปล่าใช่เปล่าไอ้นี่ใช่ใช่ใช่โอ้ยถึงแล้ว
มาเจนต้า อันนี้เป็นสีบานเย็น ยี่สิบเก้าเหรอโหเลยไปเร็วกว่าพี่เอกเลย
ไอ้ ฮึบหนึ่งชึบเฮ้ยโหแล้วเมื่อไหร่มันจะชนะเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าใครไปได้สูงสุดอ่ะ
ทำไมมันไกลขนาดนี้
โห dark blue เกือบไปชั้นยี่สิบ
เฮ้ยทำไมมันไกลจังเลยอะ
พี่กำลังตามขึ้นไปนะ
เฮ้ยทำไมแบบชนะไกลจังเลยอะเฮ้ยมีเพื่อนแบบกระโดดลง
ชนะไก่ ฮะชนะไก่ด้วย
เพื่อนกระโดดลงมาเฮ้ยชึบอันนี้ก่อนโหมันไกลเกิน
เพื่อนโดดลงมาหาเหรอ
เพื่อนมันไกลเกินเพื่อนเดี๋ยวก่อน
โหพี่ฝนไปสามสี่แล้วเหรอ
เฮ้ยมันมันไกลเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนทำไมมันแบบ เฮ้ยทำไมมันแบบมันไกลเกินอะเฮ้ยทำไมชัยชนะมันไกลเกินไปหรือเปล่า โหทำไมมันไกลเกินไปอ่ะพี่เอก
ใกล้หมดรอบแล้วมั้งเนี่ย
จริงเหรอเฮ้ยมาเจนต้าไหนเนี่ยมาเจนต้าไหนเนี่ยมาเจนต้า
โอ้ย โอ้โห โอ้โห ชั้นเก้าเลยอะ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โอ้โห
เฮ้ยโห โอ้ยอุตส่าห์แบบกระโดด
พี่ตกไปอยู่ชั้นเก้า
โอ้ย อะไรเนี่ย
ตกตกเขาถามว่าพี่เอกพี่ฝนอยู่ตรงไหนพี่เอกบอกว่าพี่เอกตกจ้า
อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันนี่ ทำไมมันตกลงมาไกลจังเลย
ใครขึ้นไปสูงที่สุดได้ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวกันนะ ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ฝนสามสิบกว่าเลยนะ
โหพี่เอกลงมาเหลือเก้าอ่ะ
สามสิบกว่าแล้วนะเมื่อกี้
อืม
ฮึบนี่อันนี้ มีใครอยู่แบบสูงกว่าเรามีไหมอ่ะ
dark green อ่ะ
หูเมื่อกี้ไปสามสิบกว่าแล้วอ่ะพี่เอก
โหยังอุตส่าห์สามสิบกว่าพี่เอกยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
ฮึบ เฮ้ยมันมีเพื่อนโอ้มีเพื่อนอยู่ข้างบนนี่ไง เฮ้ยมันยังสูงได้อีกเหรอพี่เอกเอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย
เล่นยากแท้
เอาอะไรมาให้เราเล่น
ฟึบเอ้ยหล่นโอ้โห
โอ้โหหล่นเหรอเฮ้ยใครหล่นต่อหน้าต่อตา
โอ้โห พี่เอกอยากจะบอกว่าพี่เอกลงมาอยู่ชั้นแรก ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
อยู่ชั้นแรก
ทำไมหล่นมาอยู่ต่อหน้าต่อตา
กำ
นี่ไงมาเจนต้าโห โอเค ผ่านผ่านผ่านได้อยู่ ได้อยู่สามสิบสี่แล้ว เมื่อกี้ตกลงมาแบบบึ๊บเลยไว้สีขาวไว้ขาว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 
โอ้พี่เอกอยู่ชั้นแรกเลยอ่ะ
นี่ขาว โหเฮ้ยอีกไม่เท่าไหร่อีกสี่สิบกว่า
อีกสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าได้อยู่ dark green
มาแล้วกำลังก็ค่อยขึ้นมา
สี่สิบกว่ากว่าเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
ตกมาอยู่ชั้นแรกอ่ะน่าสงสาร
เกือบได้แล้ว ฮึบมาเจนต้านี่หายากเหลือเกิน ใคร ใคร มากันล้อมเหรอ มากันล้อมไหน
เฮ้ย
ฮึบฮึบชึบนี่มาแล้ว
อ้าว dark blue รอดพอดี
มาแล้วโอ้โหสี่สิบกว่าเลยอะ ชึบชึบ มาเจนต้าเหรออันนี้โอ้โหเพื่อนขึ้นไปแล้วรอเดี๋ยว เรายังไม่กล้าขึ้นรอเดี๋ยว
โอเคพี่เอกตามขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องชิงไหวชิงพริบกันแล้วล่ะ
ตอนนี้พี่เอกอยู่ชั้นเจ็ดแล้วกำลังขึ้นชั้นแปด
นี่ ตึบ ตึบ orange orange นี่ orange อ้า ทันทัน
ไปยากมากอ่ะสีมันแบบโดดห่างกันเยอะอ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  ฮึบ เฮ้ยเราไม่ไปละเราอยู่นี่
โอเค
ในที่สุดเราก็มาเจอกัน
คือถ้าเรารีบมากๆอ่ะเราก็จะไม่ไหวไง
ไปแล้วเราไปแล้ว เราไปแล้ว เราไปแล้วบูบู
ต้องรออ่ะ
บู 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 บูโอ้โหยังได้อยู่โหบูยังได้อยู่โหสุดยอดยังได้อยู่ยังพอได้อยู่
โหพี่เอกแบบตกแล้วตกอีกอ่ะ
ฮึบชึบ
แบล็กเหรอ
ได้อยู่
โอ้โหโอ้โหเกือบไป
เฮ้ยทำไมอะเฮ้ย black เหรอ
เกือบไปอ่ะ
อะไรอะ โหเกือบไปนิดเดียวเองอะ
เอานี่แหละสีน้ำตาลนี่แหละ
ราว ราว ฮึบโอ้โห นิดเดียว ฮึบฮึบเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้ว
พี่เอกกำลังตามขึ้นมานะใจเย็นนะ
แล้ว black อยู่ไหนอะเนี่ย
แบล็ก
black โอ้โห black ไกลมาก
แบล็กมีน้อยด้วย
black ไกลมากโอ้ยนิดเดียว
โอ้โห
โอ้ โอ้ยใจหายเลยอะ
ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มขึ้นมาอยู่กับพี่เอกแล้ว
black เหรอ black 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 ชึบโอ้ยเย้
นี่เอ้ย โอ้ โอ
โอ้
้
ย เอ้าโถ่เอ้ยเมื่อกี้เราก็ไปไปสู่ตรงนั้นแล้ว
เกือบไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยาวนานมากเลยอ่ะพี่เอกหูเพื่อนเยอะมากๆเลยเยอะมากจริงๆโอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะชื่นชอบคลิปการเล่นแบบบล็อกสีแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
เอามารวมกันให้ดูเยอะๆเยอะมากแบบนี้ เยอะจนมองไม่เห็นคน
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝนและ
<laughs> แล้วก็พี่เอกด้วยนะครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า <laughs> โอ
โอ้ย้เยอะมากเยอะมากขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเล่นร่วมกันในวันนี้จ้า
ย ไม่รู้ใครเป็นใครมั่งเลยเนี่ย
<laughs>